พินัยกรรมแบบเขียนเองทั้งฉบับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งหกห้าเจ็ด พินัยกรรมดังกล่าวเจ้ามรดกจะต้องเขียนด้วยตนเองทั้งฉบับ แต่ถ้าพินัยกรรมดังกล่าวมีข้อความบางตอนเป็นตัวพิมพ์ พินัยกรรมดังกล่าวก็อาจจะเป็นพินัยกรรมแบบเขียนเองทั้งฉบับได้เหมือนกันครับ โดยศาลฎีกาได้มีการวินิจฉัยในประเด็นดังกล่าวไว้อย่างน่าสนใจต่อไปนี้ครับ ตามฎีกาที่ สี่ศูนย์สี่สี่ทับสองห้าหกเจ็ด แม้พินัยกรรมจะมีข้อความบางตอนเป็นตัวพิมพ์ การพิมพ์ตัวหนังสือแล้วเว้นช่องว่างให้ผู้ทำพินัยกรรมเขียน หรือกรอกข้อความเกี่ยวกับสถานที่ วัน เดือน ปีที่ทำพินัยกรรม ชื่อที่อยู่ของผู้ทำพินัยกรรม และความประสงค์ในการจัดการทรัพย์สิน ซึ่งตามเอกสารปรากฏว่าผู้ตายได้เขียนรายละเอียดดังกล่าวด้วยลายมือ และมีการลงลายมือชื่อผู้ตาย ไว้ในช่องที่พิมพ์ว่าผู้ทำพินัยกรรม และผู้พิมพ์ หรือผู้เขียน พินัยกรรมดังกล่าวจึงมีลักษณะเป็นคำสั่งสุดท้ายที่ผู้ตายแสดงเจตนากำหนดไว้เผื่อตายในเรื่องทรัพย์สินของตนเอง จึงเป็นพินัยกรรมและเข้าลักษณะเป็นพินัยกรรม แบบเอกสารเขียนเองทั้งฉบับ สรุปได้ว่าพินัยกรรมแบบเขียนเองทั้งฉบับ สามารถมีตัวพิมพ์บางตอนได้ แต่ในส่วนที่เขียนเองนั้น ผู้ทำพินัยกรรมต้องมีการเขียนถึงเนื้อหาสำคัญของพินัยกรรมครับ หากมีปัญหาอยากปรึกษาปัญหาข้อกฎหมาย สามารถติดต่อได้เข้ามาทุกช่องทางครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ